มันไม่ นอกใจได้ด้วย ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก จดชื่อก่อน ไหน ใคร ใคร ใครนี่นะหัก คะแนนจิตพิสัย ติดลบห้าสิบ ติดลบห้าสิบ จดให้หมดเลย <laughs> เดี๋ยวจะบอกให้โกดไปหลอกให้หมดเลยเนี่ย ใครทิ้งพระเอกนะ คนนี้นะโกดแปลงอย่างนี้เลย ไปดึงผ้าห่ม ไปจักรจี คือสมุดปากกาอะไรรู้ไหมครับ ส่งงานมหาลัยครับ การจะเป็นด็อกเตอร์เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยครับ ถึงมาเที่ยวแต่ก็ นะครับ สวัสดีก่อนเหรอใครกล้าทิ้งน่ารักสักขนาดนี้ อย่าชมให้เราเขิน แล้วเถียงไม่ได้อะ ชอบพูดเรื่องจริง ไปแช่ออนเซ็นดีกว่า